สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Are you ready today ค่ะ
ใช่ครับ
วันนี้นะคะ วันที่2เราแล้วนะคะ It's second day
ใช่ครับ
เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ติดตามด้วยนะคะ รับรองวันนี้เนี่ยโอ้โหไปหลายที่เลยค่ะ เพราะว่าตื่นเช้านะคะ แล้วก็จะไปกันหลายที่เลยเอาแผนที่ออกมา mark จุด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 เดินอลังแน่นอนค่ะ พบกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราลงมาใต้ดินนะคะเป็นคล้ายๆบ้านเราก็เป็น MRT เนาะเป็น metro นะคะ สถานีลาลัมบลานะคะ มีหลายมุมอยู่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่า ซื้อ ticket กันยังไงนะคะ ต้องบอกว่าแมวเนี่ย ปกติเวลาถ้ามาเที่ยวสเปนเนี่ยมันจะนั่งรถบัสตลอด แต่ว่าตอนนี้นะคะก็ลองนั่งรถไฟใต้ดินดูบ้างนะคะ เพราะว่าตอนที่เราจะไปเนี่ยเราก็มันไกลนิดนึงนะคะ Do they have a
2 days. I also go to airport.
Yes, why not? Yes, why not? Yes, take 2 days better, I think. มีตั๋วสำหรับ2 วัน 3 วัน 4 วัน
They don't have one day.
5 วันนะคะ So we take
So you can try to take the metro to airport, right?
two. Yes.
€16.
For two person.
Oh, it's one person.
Quantitat.
One
Quantitat.
plus.
Yes. สำหรับสองคนนะคะ อุ้ย And then
Coming up.
อ๋อ <laughs> ไปค่ะ So we going to L3 L3 นะคะ จากคาตาลูญานะคะ เราจะไปที่วาลคาซาตรงนี้เลยนะคะ ไปค่ะ let's go ค่ะ
นะครับ Let's go ครับ
ตอนนี้นะคะแมวกับอาดี้นะคะก็มาถึงสถานีวากาซา right?
ใช่ครับ
วากาซา station เรียบร้อยแล้วนะคะ เรากำลังจะเดินเท้าจากที่นี่ไปที่ parkgüell นะคะ My dear ค่ะ what is Park Güell?
Park Güell is the park made by the architect Gaudi.
But the sponsor was a rich guy named Güell.
Ah, okay. The owner of the land is named Güell.
Yes, he buy this big piece of land, and it was far away from the city at this time. So he buy, and he wanted to do the project, new project with like 30 villa. But finally, no, nobody, almost nobody wanted to buy it. So they just built like 3 villa. And they started building 1900 until 1914. They built this park. And because of World War I, they stopped the project.
Okay.
Because you need money for renovation, for this and that, cleaning and everything. So maybe better to give to the city.
ก็เลยกลายเป็นสถานที่นะคะที่มีความเขียวชอุ่มใจกลางเมืองบาเซโลนานะคะ คือถ้าเกิดว่าใครๆเข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตอะแม้ว่าเห็นแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ระหว่างนั้นก็ดูบ้านของคน spain นะคะ ของคนบาเซโลนาด้วยนะคะ ว่าเขาอยู่เขาใช้ชีวิตกันยังไงนะคะ แล้วก็ไปเดินเล่นกันใน parkgüell ค่ะ Where we have to go ค่ะ this way?
I think up the stairs, no?
โอเคค่ะ Let's go ค่ะ บ้านของคนที่นี่นะคะ ถ้าแมวสังเกตดูนะคะทุกคนค่ะ แมวก็คิดว่าเขาก็จะน่าจะนิยมอยู่เป็นอพาร์ตเมนต์เหมือนที่สวิตเซอร์แลนด์เนาะ อ๋อ เพราะว่าบ้านที่เป็นแบบเป็นหลังอะไรเงี้ยหายากมากเลยค่ะ คืออาจจะมีก็ได้นะคะ แต่ว่าแมวก็ไม่ทราบว่าแบบต้องมีเงินขนาดไหนนะคะ เพราะว่าเราเองก็ไม่รู้นะคะว่าที่นี่เนี่ยบ้านเขาเนี่ยแพงหรือเปล่านะคะ ถ้าเป็นบ้านใจกลางเมืองนะคะ เขาก็จะอยู่กันเป็นประมาณแบบนี้นะคะท่านผู้ชม ก็จะเป็นตึกนะคะ เป็นเขาเรียกว่าไง เป็นอพาร์ตเมนต์เนาะ ใช่ เขาก็จะอยู่กันแบบนี้นะคะ มุมนี้เป็นโรงเรียนนะคะ แล้วก็บ้านพักอาศัยนะคะ ของบุคคลทั่วไปนะคะ ในประเทศ spain นะคะ แมวคิดว่านะ มันมีความใกล้เคียงกันกับโปรตุเกสเลยอะแมวเคยทำคลิปไปเที่ยวโปรตุเกสมาแล้วนะคะ สามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ นานมาแล้วนะ เกือบเป็นปีแล้วนะคะ แต่ยังไงซะโปรตุเกสเป็นประเทศที่แมวชอบมาก เดี๋ยวแมวจะกลับไปอีกแน่นอนค่ะ โปรตุเกสสวยจริงๆ อาหารการกินก็อร่อย อาหารทะเลคือแน่นเนือง Hello. I didn't see there. Could I have two tickets, please?
Okay, thank you very much.
10 10
10 Euro. Okay, ครับ
นกแก้วน่ารักมากเลยค่ะ ที่นี่นะคะอาดี้หาข้อมูลว่า จะเป็น art นะคะที่ทำโดย วัตถุจากธรรมชาตินะคะ จะเป็นหิน จะเป็นดิน จะเป็นทรายนะคะ จะเป็น อย่างกระเบื้องก็ทำจากแบบดินปั้นใช่ไหมคะ ดังนั้นคือที่เนี่ยจะถูกตกแต่งโดยที่คุมโทนเป็นสีของธรรมชาตินะคะ มันก็จะสวยงามในแบบของธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันตรงลานที่เขาบอกว่าเป็นแบบเปียซ่าใหญ่เลยนะคะ ใครที่เคยมาที่นี่นะคะ ก็น่าจะ ตื่นตาตื่นใจเนาะกับบริเวณนี้นะคะ อันนี้นะคะแมวก็มาถึงแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นลานเปียซ่าที่ยิ่งใหญ่กว้างขวางนะคะ ข้อมูลเพิ่มเติมจากอาดี้นะคะ บอกว่าเซรามิกพวกนี้นะคะ เป็นเซรามิกที่แตกหักแล้วนะคะ คือจริงๆแล้วว่าคือคนที่ก่อสร้างที่นี่เนี่ยนะคะ เขาไปซื้อเซรามิกนะคะเก่านะคะที่แตกแล้วนะคะ แล้วก็เอามาทำเป็นลวดลายนะคะ อย่างที่พวกเราได้เห็นกันอยู่นะคะ มันค่อนข้างอาร์ตในระดับหนึ่งเลยเราคิดว่านะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ชื่นชอบที่นี่นะคะ ก็ น่าจะแบบชื่นชมกับสวนนี้นะคะ แต่ตอนนี้นะคะ แมวไหม้แล้วนะคะ เพราะร้อนมาก อากาศตอนนี้ก็อยู่ที่ 28 องศาค่ะ Everything okay ไหมคะ
เหนื่อยมากครับ
ร้อนไหมคะ
ร้อนมาก
ใช่ ร้อนมาก me too
ใช่ครับ ดื่มน้ำครับ
ทุกคนคะเดี๋ยวแมวกาดี้นะคะ จะเดินเล่นไปในตัวเมืองเรื่อยๆนะคะ เราจะไปที่ chaderalthefamilia นะคะ หรือว่าพระมหาวิหาร Familia พระมหาวิหารที่ใหญ่ที่สุดวิหารหนึ่งในยุโรปเลยค่ะ Let's go ไหมคะดี้
ใช่ครับ Let's go ครับ
โอเคค่ะ
I ruined your picture before. I can do a nice picture now.
เนื่องจากตอนนี้นะคะ ภาวะโรคระบาดใช่ไหมคะ เราก็ต้องแบบซื้อตั๋วออนไลน์เท่านั้นนะคะ พอได้ตั๋วแล้วนะคะ เราก็เอามาให้กับเจ้าหน้าที่ข้างหน้านะคะ เรากำลังจะเข้าไปในพระมหาวิหารที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในโลกค่ะท่านผู้ชมดูสิคะคนเท่ามดเลยอ่ะ ตื่นเต้นมากค่ะแม่มาที่นี่ครั้งที่2แล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่เคยไปข้างในนะคะนี่ครั้งแรกค่ะ ท่านผู้ชมคะคนตัวเล็กไปเลยค่ะ ดูสิคะ พระมหาวิหารนี้นะคะ เป็นพระวิหารที่สร้างถึง 120 ปีมาแล้วนะคะ สร้างมากันอย่างยาวนานมากนะคะ แล้วก็มีกำหนดจะเสร็จสิ้นนะคะ ในปีที่ 140 ค่ะ และหุ่นนะคะประติมากรรมของรูปปั้นนะคะ ข้างบนนะคะ เท่ากันกับขนาดคนจริงเลยนะคะ ยิ่งใหญ่มาก ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ที่มาที่นี่ เข้าไปข้างในกันค่ะ ผู้ชายคนนี้นะคะมิสเตอร์ gaudi นะคะ เป็นคนดีไซน์นะคะ พระมหาวิหารนี้นะคะ ขอบคุณข้อมูลจากสามีอาดี้ด้วย <laughs> น่ารักมาก ขอบคุณค่ะ Thank you for your information ค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
โห ใหญ่โตมากเลยค่ะท่านผู้ชม สร้างกันเป็นร้อยๆปีเลยเหรอเนี่ย เวอร์วังมาก ถ้าเกิดว่ามันเสร็จสมบูรณ์แล้วเดี๋ยวเราต้องมากันอีกสักครั้งนะคะ barcelona ค่ะ เนื่องจากพระมหาวิหารนี้นะคะ สร้างกันมาหลายชั่วอายุคนแล้วนะคะ ก็จะมีฝั่งที่เก่าแก่อยู่นะคะ ก็คือฝั่งขวานะคะ ฝั่งนี้นะคะเป็นฝั่งที่ต้องซ่อมแซมตลอดนะคะ เพราะว่าเป็นฝั่งที่แบบ เริ่มทำตั้งแต่แบบ100 ปีที่แล้วนะคะ และส่วนฝั่งนี้นะคะเป็นฝั่งที่เป็นโมเดิร์นนั่นเองค่ะ จะเห็นได้เลยนะคะว่าความแตกต่างของสองฝั่งนะคะ ฝั่งนึงเป็นฝั่งโกธิกเก่านะคะ ฝั่งนี้เป็นฝั่งโกธิกใหม่นะคะ สร้างยังไม่เสร็จ ยอมใจจริงๆ ทุกๆคนนะคะ จะเรียกว่าโชคดีก็ได้นะคะ ที่แมวกาดี้นะคะมาวันนี้นะคะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยคนจะต่อคิวกันยาวมากนะคะ แมวกาดี้เคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อ 2 ปี กว่าที่แล้วนะคะ คือไม่ได้จะได้แบบ ticket ได้ง่ายขนาดนี้นะคะ ตอนนี้นี่คือแบบอาจจะเนื่องจากสภาวะโรคระบาดด้วยเนาะมันเลยทำให้แบบว่า ticket เนี่ยเหลือนะคะแล้วก็โชคดีนะคะที่เราได้มาเข้ามาดูนะเพราะว่า คือครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ พระมหาวิหารแห่งนี้นะคะ ในเมือง barcelona เนี่ยคือต้องมาเลยนะคะ ถ้าเกิดใครมาเที่ยวสเปนใครมาที่ barcelona นะคะแมวแนะนำเลยนะคะ เพราะว่าข้างในเนี่ยเย็นแล้วก็มีความรู้สึกแบบ มันไม่ได้เก่ามันไม่ได้เหมือนโบสถ์บาร็อกเก่าๆที่เราเคยไปกันหลายๆที่ที่แมวเคยพาทุกๆคนไปเที่ยวอะค่ะ ที่นี่คือมันเป็นบาร็อกแบบบาร็อกใหม่นะคะ ข้างในนี่คือใหม่มากทั้งๆที่ข้างนอกเนี่ยคือดูแบบเก่าแล้วใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วแบบ ข้างในยังสวยอยู่เลยอะแล้วก็แบบ อากาศข้างนอก 20 กว่า ตอนนี้ข้างในนี้น่าจะเหลือแค่ประมาณ น่าจะประมาณ 20 ต้นๆนะคะ ถือว่าแบบเป็นอะไรที่แบบ เลิศมากเลยอะ ไปค่ะเราไปเดินชมโดยรอบของพระมหาวิหารที่ถือว่าเป็นพระมหาวิหารที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในโลกกันนะคะ สวยไหมคะอาดี้
สวยมากครับ It's very special atmosphere with
สวยมาก
all the colors here. Red, yellow, green, blue.
Everything สวยค่ะ
Nice.
โมเสกที่นี่นะคะไม่ใช่เป็นโมเสกธรรมดาเลยนะคะ เราจะเห็นได้ว่ามีการไล่สีนะคะ จากสีแดง สีเหลืองนะคะ ไปสีเขียวนะคะ และมุมนู้นก็เป็นสีน้ำเงิน สวยงามมากเลยค่ะทุกคน บริเวณโถงใต้ดินนะคะ บริเวณนี้นะคะ เป็นโบสถ์นะคะท่านผู้ชม นี่คือส่วนแรกของพระมหาวิหารนี้เลยค่ะ ครั้งแรกสุดนะคะ สร้างขึ้น ก็เพราะว่า ห้องประชุมข้างล่างนี้แหละค่ะ ตอนนี้ตัดภาพกันมาที่โรงแรมของพวกเราแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะข้างบนนี้ก็เป็น terrace นะคะ เป็นบาร์ตอนกลางคืนนะคะ สามารถดื่มแล้วก็ชมวิวทิวทัศน์ของเมืองบาร์เซโลนายามค่ำคืนได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือร้อนมากนะคะ แมวกับบัดดี้หลังจากที่ไปเที่ยวมา 2 ที่แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะกลับมาพักที่โรงแรมสักพักหนึ่งเพราะว่าอะไรนั้นหรอ เพราะว่าแมวว่าอยากจะกินอะไรแซ่บๆซะแล้วค่ะ ก็เลยกลับมาเพื่อที่จะทำน้ำจิ้ม แล้วเดี๋ยวเราจะออกไปทานอาหาร เย็นกันแบบตุ้มตามนะคะ วิวจากโรงแรมสวยไหมคะ สวยอยู่นะข้างล่างเป็นถนนละล้ำล่ะค่ะ คนตัวเล็กนิดเดียว มาค่ะ ตอนนี้นะคะได้เวลา ตำ น้ำจิ้มนะคะสามรสของเราแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ก็ไปซื้อมะนาวมานะคะ แล้วก็แมวก็เอาผักชีนะคะ เอาพริกเอา กระเทียมนะคะ มาจากที่บ้านด้วยนะคะ ก็มีน้ำตาลของที่นี่นะคะ เพราะว่าเขามีน้ำตาลสำหรับชงกาแฟนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำ น้ำจิ้มสามรสกันเลยค่ะ แซ่บๆกินกับซีฟู้ดแซ่บๆ ตอนนี้มีปัญหานิดหน่อยนะคะ เพราะว่า มะนาวไม่รู้จะปอกยังไงอ่ะ ไม่มีมีดอ่ะที่ How can we open this? Can you help me?
We don't have a knife. Maybe I
Ask.
Kin with my teeth.
You bite?
Yes.
It's okay?
Like a dog. Oh wow.
But you have to clean it first ไหมคะ
It's really clean.
I didn't clean yet. You can clean.
Okay.
You can go and clean ค่ะ
Come to home now.
Quick ค่ะ ตอนแมวเดินทางมาจากสนามบินซูริกนะคะ ก็มีรุ่นพี่คนไทยนะคะ ที่ทำงานที่สนามบินนะคะ เมื่อก่อนแมวเคยทำงานอยู่ที่นั่นเนาะก็พี่ๆเขาก็เจอแมวนะคะ ก็ถามว่าแมวไปเที่ยวที่ไหนอะไรเงี้ยแมวก็เล่าให้ฟังว่าเออแมวมาที่นี่แล้วก็แบบแมวอ่ะมากินตั้งใจมากินอาหารทะเลอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยจะเอาครกเล็กมาทำน้ำจิ้มสามรสด้วยอะไรอย่างเงี้ย พี่เขาบอกว่าคราวหน้านะน้องแมวให้ปั่นพริกกับปั่นกระเทียม ปั่นผักชี มาเลย แล้วก็มาถึงที่แล้วก็ค่อยมาเติมแบบน้ำตาลน้ำปลา มันบีบมะนาวอะไรเงี้ยค่ะเออแบบเก๋มาก ตอนนี้อาดี้กำลังจะแบบช่วยแมว เอ้ย ใส่ไปเลย ชีสเยอะๆ ว้าว
Then you press and juice coming out.
It will be very good lemon ever. จะขมไหมเนี่ย It's work, my dear. Lemon come.
You see?
เรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำจิ้มสามรสของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำจิ้มนะคะ ใส่กระปุกนะคะ แล้วก็ไปกินกันข้างนอกค่ะ See you later at my dinner. Enjoy for your wife ไหมคะ
ได้ครับ อาหารทะเลครับ
ทะเลต่างๆนานานะคะ แต่ว่า น้ำจิ้มของเราพลาดไม่ได้เลย <laughs> Bon appétit. ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่อาคาร World Trade Catalunya นะคะ หรือว่า World Trade Barcelona นั่นเองค่ะ บริเวณนี้โดยรอบนะคะ ก็เคยเป็นทั้งเขาเรียกว่าไงเหมือน port เนาะเป็นท่าเรือเก่า แล้วก็เป็นท่าเรือใหม่ด้วยนะคะ ในปัจจุบันนี้ก็เป็นท่าเรือ modern แล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ตึกนี้นะคะที่แมวกำลังจะแทนกล้องไปนะคะ ก็จะเป็นตึกเก่านะคะ เป็นตึก trade เก่านะคะ ซ่อมแซมตั้งแต่ 3 ปีที่แล้วที่แมวมาก็ยังไม่แล้วเสร็จดีนะคะ ก็อยากจะเข้าไปดูข้างในเหมือนกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยใช้เป็นเหมือนกับสำนักงานนะคะ การค้าระหว่างประเทศในโบราณนั่นเอง เมื่อสักครู่เราเดินผ่านมาแล้วใช่ไหมคะ อนุสาวรีย์ของโคลัมบัสใช่ไหมคะ ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเดินผ่านเข้าไปเรื่อยๆนะคะ ตามรอยของโคลัมบัสนะคะว่า ไหนคะร่องเรือไปถึงตรงไหนนะคะ แต่ว่าถ้าจะให้ออกอ่าวออกทะเลไปก็คงเป็นไปไม่ได้นะคะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเราจะ เก็บภาพนะคะบริเวณโดยรอบนะคะของ station นี้นะคะ ซึ่งถือว่าเป็น station ที่ใหญ่ที่สุดนะคะของเมืองบาเซโลนานั่นเองค่ะ